สวัสดีค่ะกันด้วย นี่คือ Jurassic World อะไร เป็น Jurassic World อีกเกมหนึ่งชื่อนี่แหละ เอาชื่อนี่แหละ เข้าเลยชื่อสุ่มๆมั่วๆเอา ไม่อยากตั้งชื่อ เอิม ตัวละครกับไทรเซราทอปส์เนี่ย โอเค หืม เออ เออเออปฏิเสธ โอเค มีอะไร มันเป็นโลกเปล่าๆที่มี โอเค หุ่นโจมตี โอเค อู้หนึ่ง ด่านแรกเหรอ ได้ยี่สิบห้า ดี เอ็น เอ ตัวนี้สิบเข็มฉีดยาก็เงิน โหแหลกอยู่แล้ว อู้เปิดเกมนะ ใช้ได้แค่หนึ่งเราเสาเหรอ raptor เหรอ เป็น raptor เป็นสองขีด ก็เจอเอ่อรูปกรงเล็บ โอ้โห ถึงเวลาตีตีห้าเฮ้ยตีสี่ไปเลย เออใช่เหอะใช้ท่าขวดนะโอ้โหทำไมไม่ใช้อ่ะ งาไปยิงโอ้โหเกือบตาย เอาห้าที่ห้าห้าที่ห้าที่ห้าที่ อืม มีห้าทีกดไม่ใช้ เกมที่สมัยก่อนก็เคยเล่นอยู่นะก็แล้วก็ไปไม่ค่อยไกลมากเพราะมันยาก แต่วันนี้จะให้ไกลๆจนถึงแล้วตัวทองทองได้ให้บินของโทษ แอะตาย ง่าย ทีนี้เป็นแนวตั้งก็ใครไม่ชอบขออภัย ใครไม่ชอบก็จะดู โอเค ผ่านแล้วตาหนึ่งภายหนึ่งนาที นี่นี่เหรอ โอ้โหว่าโฆษณาจะมาเลย ได้มาร้อยบาทสิบเข็มฉีดยา แล้วก็เกือบปลดล็อกตัวตัวนี้ ด่านหนึ่งผ่านแล้ว โดน โดนนี่คืออะไร กูกลายเป็นแบบปกติเหรอ ทุกครั้งเลย อุ้ยเฮ้ย นี่มันเจ้าตัวที่เราสู้เลย ทาโบซอรัส ไดโนเสาร์ที่ใหญ่รองจากทีเล็กในวงไทแรนโนซอร์ เฮ้ยเกือบปั๊บ เฮ้ย ต้องให้ครบให้เขาเอากดให้ครบห้าสิบ ให้ครบห้าสิบเฮ้ย รู้สึกมาผมรู้สึกว่าตอนผมเล่นมันดูง่ายกว่านี้อีก เคลียร์ดีนะเวลากับอะไรมัน infinity เออคราวนี้จะยิงให้มันแบบตรงตรงตรงเบอร์สิบเอ็ด ยิงเองครบห้าสิบแล้ว บนล็อกไดโนเสาร์กินเนื้อที่ รองลงมาเพราะเขาเรียกว่าทาโบซอรัสแล้วกัน ตามชื่อจริงไปเลย เออปลดล็อกทาโบซอรัสแล้ว อืมเอาอย่างนี้เลย เป็นรูปอันนี้กลายเป็นไหนยังมีแต่เนื้อยังตามไป โอ้โหเกมค่อนข้างค้างหน่อยนะ มา เปิดต้องทาบอสลัสเลย เออครับแต่เกมนี้มันคำว่าจะกากไปนะเจนสองเก่งกว่าเจนหนึ่งและเจนและเจนหนึ่ง ก็กากกว่าเจนสองเนี่ยบางครั้งก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เจนสองกากกว่าเจนหนึ่งเจนหนึ่งและเจนหนึ่งก็เก่งกว่าเจนสองเนี่ยแต่กลายแปลกไม่เหมือนกับภาพตัวเกมเลย อันนี้ในภาคอะไรก็อยากให้มาเชื่อมโยงกัน โอเค ไปหรือต่อ เพราะสมาชิกใหม่ที่เรามี เออคลิปมีเวลามากแต่ก็จะเล่น เฮ้ยทำได้ตัวรับยากับ ดี เอ็น เอ แรปเตอร์ห้าสิบ แรปเตอร์ระดับทาโบเลย โอ้โหแต่แรปเตอร์ตั้งแต่ตอนต้นเกมมันจะดีอะไรขนาดนั้น <coughs> โอ้ย มา อ่ะอันนี้ สองไดโนเสาร์ตัวใหม่อุ้ยละค้าง มาสอง โหยตัวนั้นมันเลือดเยอะกว่ามันไม่ใช้มันนะ ช่างเอออ่ะเจอเจ้าตัวเอิม หาลูกตุ้มหางหางหนามเอิมเกาะเกาะเกาะหนามเออแล้วก็เกาะหนาม อ่ะ เปลี่ยนตัว และจะเปลี่ยนตัวทำไมไม่เลือกมันตั้งแต่แรกอะโอ้โหโหดกว่าโอ้โหเสียไปฟรีเลยแบก เกมนี้การเปิดก่อนเปิดหลังมันอยู่ที่ damage อะ skill ตีเกาะมันไม่มีเกาะแล้วก็ตีเถอะ มันถึงมันยังไม่ใช่มันไม่มี skill เกาะรับไปทีนึงเออตีแรงมากเลย เก่งใช้ เอาแสดงว่ามันแสดงว่าตรงนี้มัน speed มากกว่า ไม่ใช่น้ำหนักและ speed มันจะเบากว่านะ ปักไปทีนึง เกมนี้เดี๋ยวทำคลิปยาวๆให้ดู เพราะว่าแต่คือหลายคนที่ถึงคลิปยาวๆเจาะเกาะ มันโอ้โหได้เปิดก่อนเอือกเลือดทะลัก ก็ได้เหลืองที่แบบโอ้ยไม่ตีเบาเลย ตีเบาเลยก็ต้องโป้งเอ้าเกิดอะไรเหรอ ปักโอ้โห งับ อัตึก ปึ๊บมา ฟาดตะกัดงับตาตะก้าลงกระดามเชียเหรอ โอ้โหทีเล็กมันจะหงอะไรอะที่ไหนแค่หาโมซะแล้ว เออทั้งหมดครับในในเกมในเกมรู้สึกว่าในเกมเหรอเป็นการเรืองแสงวิบับเจบิว โอ้ชาติ เหมือนเหมือนคนจุดไฟ โอเค มันจะมี raptor มานะ วันนี้ขอเอามาหน่อยแล้วกัน raptor ขออีกห้าสิบ ดี เอ็น เอ จะได้ครบครบ ให้ infinity อีกนะ ปั๊บ เวลาไปได้วงก็จะเรื่อยๆกัน ก็จะมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ้าง ขอจบคลิปก่อนไอ้ขอหยุดคลิป มา กดลงรูปทีแหลก แหลกมาก โอเค อัพแล็บ นี่เกมนี้มีเลือด damage แล้วก็ speed เป็นส่วนหลังนะ อัพไปเลย นี่อัพเลือด damage speed อัพไปไม่อัพ เอาไว้ทำอินโดนัปเตอร์กับอินโดนัปเล็กได้ โอเคอย่างดี ต่อไป ครั้งนี้สู้กับไม่หมดพีวีเหรอ อ๋อต้องเลเวลสามก่อน มา เป็นต่อ โอ้ เออเราจะเอาไปได้ งั้นเจ้าตัวนี้มาก็ ก็เอาคาโบซอสเปิดเลย จริงๆมันต้องเอาตัวไหนอยู่ข้างหน้าตัวไหนอยู่ข้างหลังก็ได้ ความจริงเขาก็ให้เราเลือกกันอยู่ดี มา โอ้โห มาเจอกันหน่อย เปิด เอาทาโบลงก่อน แต่พวกสีแดงก็จะตีแรงนะ โอ้โหเล่นเจนสอง อันนี้จะเจนสองใช่ไหมน่าจะกาก อุ้ยแต่มัน speed แรงไอ้เราไอ้ speed เร็ว นับ เฮ้ย ชนะครั้งเดียวมันไม่ชนะสองครั้ง อ๋อมันต้องมาสองเราสองตัว มันเปิดก่อนนะยับหุย เงือบต้องพาอยู่แล้วง่ายๆคิดแต่อย่างนี้ เป็นเวลาเฉลี่ยถูกแล้วแต่เขาเขาไม่เอายาวๆ สองนาทีพอไหม มาต่อ อือหือ เออ ฉากดำ เปิดมาแลกใช่ไหมแลกใช่ไหม มันแลกโอเค เปิดมาได้ เงินแรปเตอร์ปลาประหลาด เล็บยาว โอ้โห ต้องอัพปลาประหลาดก่อนเลยไหม โอเค เฮ้ย ดีโด ซึ่งเราสาวยาวไปดูกันคลิปหน้า พอคลิปนี้ กาดเอาคลิปยาวสิบนาทีเลยแต่ขอไปแล้วทีพอแล้ว